สวัสดีค่ะ วันนี้เกดจะมาพาทำเหรียญโปรยทานนะคะ อันนี้คือดอกจุฑามาศนะคะ เป็นลายเบสิกง่ายๆนะคะ มือใหม่สามารถทำได้เนาะ อันนี้เป็นเหรียญโปรยทานตัวเปล่านะคะ สามารถทำสต็อกไว้ได้เนาะ สามารถทำเก็บเป็นสต็อกไว้ได้นะคะสำหรับตัวนี้วิธีใส่เหรียญนะคะ ก็จะใส่ลงตรงนี้นะคะ แล้วก็พับเก็บธรรมดานะคะ พับเก็บธรรมดาเนาะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ติดเทปกาวใสนะคะ เพื่อความแน่นกระชับนะคะ อันนี้เหรียญ5ก็สามารถใส่ได้เนาะ เหรียญ5เหรียญ10นะคะ สามารถใส่ได้เลยนะคะ เราก็มาดูอุปกรณ์กันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ ริบบิ้นสีขาวนะคะจำนวน4เส้นตัดความยาวที่ 45-50 เซนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น ตัวกลีบดอกนะคะ สีเหลืองนะคะ อันนี้เกดจะใช้เป็นสีส้มนะคะ ของตาละครังเนาะ ก็ตัดความยาวอยู่ที่ 28 เซนนะคะ หรือ 12 นิ้วนะคะ 12 หรือ 13 ก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ก็ เริ่มทำกันเลยนะคะ ได้ริบบิ้นมานะคะ ทั้งหมด 4 เส้นเนาะ นี่นะคะ ได้ริบบิ้นมานะคะ ทั้งหมด 4 เส้นนะคะ ความยาวพับลงมานะคะ ประมาณ 4 นิ้วนะคะ หรือ 10 เซนนะคะ เราก็จะมาขึ้นหาร 4 กันนะคะ ตรงนี้กดให้เป็นรอยเนาะ ก็หยิบออกมา 2 เส้นก่อนนะคะ เส้นที่ 1 นะคะ ตั้งไว้เส้นที่ 2 คล้องนะคะ ใช้เส้นที่ 3 นะคะ คล้องเส้นที่ 2 ลักษณะแบบนี้เนาะ เส้นที่ 4 นะคะ สอดลอดช่องที่ 1 นะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็เอามาคล้องเส้นที่ 3 แบบนี้นะคะ ดึงนะคะให้กระชับ ใครจะใส่เหรียญนะคะ สามารถใส่เหรียญในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็พับเก็บนะคะ พับเก็บธรรมดาเลยนะคะ สอดเก็บ บีบให้เป็นรอยนิดนึงนะคะ เพื่อความแน่นกระชับเนาะ เสร็จแล้วพลิกกลับมานะคะ สอดเก็บเหมือนเดิมนะคะ ทำทั้ง4เส้นเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกดให้เป็นรอย พลิกกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้แบบนี้เนาะเป็นฐานสี่แบบนี้เราก็จะมาทำมุมกันนะคะ ทั้ง4มุมนะคะ จับริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ โค้งปลายริบบิ้นแบบนี้นะคะ ให้ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเอง เสร็จแล้วสอดตรงนี้นะคะ ทำแบบนี้เนาะให้ครบนะคะ ทั้ง4เส้นเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครดูไม่ทันนะคะ สามารถกดหยุดสต็อป ดูก่อนได้นะคะ นี่นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ จะเป็น2เส้นประกบกันแบบนี้ จับเส้นด้านบนพับออกมานะคะ ก็จะเหลือเส้นด้านล่างนะคะ เส้นเดียวนะคะ จับโค้งริบบิ้นมาเหมือนเดิมนะคะ สอดเข้ารูตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการทำมุมนะคะ ก็จะได้มุมทั้งหมด4มุม แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมานำเกสรที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ ตัวนี้เนาะตัดความยาวที่ 28 เซนนะคะ ตัดปลายแหลมหนึ่งข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัดตรงนะคะ เราก็จะมาเสียบเข้าด้านหลังตรงนี้ เสียบให้ครบนะคะ สอดให้ครบนะคะ ทั้ง4เส้นเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ จับเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ จับเป็นคู่นะคะ สีขาวกับสีส้มประกบกันนะคะ ก็ ด้านซ้ายนะคะ เป็นคู่ที่1ด้านขวาเป็นคู่ที่2ใช้คู่ที่2นะคะ ทับคู่ที่1แบบนี้นะคะ ประกบกันแบบนี้ คู่ที่3นะคะ ทับคู่ที่2คู่สุดท้ายคู่ที่4นะคะ ด้านล่างสุดเนาะ ก็จะมาทับคู่ที่3แบบนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ จับริบบิ้นนะคะ จับริบบิ้นเนาะ จับลักษณะแบบนี้นะคะ ม้วนนะคะ ม้วนนะคะ เราจะมาทำเกสรกันนะคะ อันนี้คือ1รอบเนาะ ตรงนี้พอดีนะคะ1รอบเราจะม้วนทั้งหมด2รอบนะคะ2รอบก็จะได้ประมาณนี้เนาะ รวบริบบิ้นมาลักษณะแบบนี้นะคะ จับริบบิ้นสีส้มออกมานะคะ1เส้นโค้งปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองแบบนี้สอดลงช่องตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ หยิบเส้นสีขาวปล่อยออกไปนะคะ ยังไม่ต้องทำอะไรมันเนาะ หยิบเส้นสีส้มนะคะ โค้งปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้นะคะ ทำให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาจัดมุมกันนะคะ จัดตรงนี้นะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ ก็แต่ละคนนะคะสามารถไปปรับแต่งเอาได้นะคะ ให้มันสวยสวยในฉบับของตัวเองนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะ ก็จะเหลือเส้นสีขาวแบบนี้นะคะ จับเส้นสีขาวนะคะ เส้นใดเส้นหนึ่งมานะคะ รวบนะคะ รวบมานะคะ รวมกันทั้ง4เส้นเลย นี่นะคะ ครบ1รอบนะคะ เราจะทำทั้งหมด2รอบนะคะ อันนี้คือครบ2รอบ หรือใครจะเอาเป็น3รอบก็ได้นะคะ อันนี้คือ เก็บตัดริบบิ้นสีขาวตัวนี้50เซนนะคะ จะเอาประมาณ45เซนก็จะพอดีนะคะ แต่สำหรับมือใหม่เนาะ แนะนำที่50เซนนะคะ จะได้ทำง่ายเนาะ สอดลงไปตรงนี้นะคะ ริบบิ้นก็จะโผล่มาตรงนี้ ดึงนะคะ ก็ทำเหมือนกันนะคะ ทั้ง4มุมนะคะ นี่นะคะ โค้งมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จัดมุมนะคะ มุมทั้ง4มุมให้มันเท่ากันเนาะ ถ้ารอบเดียวนะคะ ถ้าตรงนี้เอารอบเดียวนะคะ มันก็จะเป็นบางๆแบบนี้นะคะ มันก็จะไม่สวย ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ อันนี้แค่รอบเดียวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ทำมาไว้ให้ดูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเห็นเส้นสีส้มเนาะ มันเส้นยาวนะคะ แล้วก็อยู่ด้านบนนะคะ ตัวนี้นะคะ จับ ขึ้นมานะคะ มุมไหนก่อนก็ได้นะคะ พลิกมาลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็คล้องลงตรงมุมตรงนี้นะคะ ใช้นิ้วชี้ประคองแบบนี้ไว้ จับแบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับไปด้านหลังแบบนี้ สอดลงตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ ทำเหมือนกันนะคะ ให้ครบทั้ง4มุมเลยนะคะ พลิกกลับมา แล้วก็สอดนะคะ ริบบิ้นออกมาด้านล่างนะคะ ของมุมนี้เอานิ้วชี้ประคองไว้ จับพลิกกลับออกมานะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาจัดตกแต่งกันนะคะ ให้สวยงามเนาะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับดอกจุฑามาศนะคะ ก็ไปจัดตกแต่งเอานะคะ ปรับเอาเนาะปรับเอานะคะ ใครชอบแบบไหนนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดตกแต่งด้วยกรรไกรนะคะ ฟันปลาตัวนี้นะคะ ตัวนี้เกดทำเป็นตัวเปล่าเนาะเก็บเป็นสต็อกไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ใส่เหรียญก็ใส่เหรียญด้านหลังแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะก็ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูเนาะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะ